ใครที่กำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าแชทของคุณเนี่ยมันหนักขวาไปเยอะเลย ในขณะที่แชทที่เขาพิมพ์เนี่ยทำไมมันน้อยจังเลยนะคะ เอ๊ะเขาเป็นคนพูดน้อยหรือเปล่า เขาเป็นคนสื่อสารไม่เก่งหรือเปล่า แต่จริงๆไม่ใช่หรอก มันเป็นเราต่างหากที่พิมพ์เยอะกว่าเขา การพิมพ์เยอะเนี่ยมันสื่อถึงอะไรได้บ้าง มันสื่อถึงว่าอำนาจการควบคุมความรักของเรากำลังตกไปอยู่กับเขาแล้ว เพราะว่าอำนาจต่อรองเนี่ยมันจะยึดโยงจากจำนวนตัวอักษรค่ะ ที่เราพิมพ์เยอะหรือพิมพ์น้อย ถ้าพิมพ์เยอะกว่าเขาแปลว่าเรากำลังรอการตอบรับจากเขาถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะคะโค้ชจะมาบอกค่ะว่าวิธีการทำให้แชทหนักขวาน้อยลงมีวิธีไหนได้บ้าง วิธีที่หนึ่งนะคะ ถ้าเราพิมพ์ถามคำถามไปแล้วเนี่ย และเขายังไม่อ่านทันทีหรือเขายังไม่ตอบเรา ให้เราทิ้งไว้แบบนั้นนะ ไม่ต้องถามซ้ำถามย้ำค่ะ เพราะยิ่งถามย้ำเนี่ยมันจะยิ่งบอกว่าเราเนี่ยมีคุณค่าน้อยลง ข้อสองคือถ้าเขายังไม่ได้ถามเราเกี่ยวกับรายละเอียดที่เราอยากเล่าเนี่ยยังไม่ต้องพิมพ์เยอะ ยังไม่ต้องพิมพ์รายละเอียดไปเยอะค่ะ เพราะว่ายิ่งเราพิมพ์เยอะเนี่ยมันหมายถึงว่าอ้าวเขายังไม่ได้ถามเลย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของเราหรือเปล่า รอให้เขาถามก่อน แล้วเมื่อนั้นเนี่ยเขาอยากจะอ่านเรื่องของเรามากขึ้น ข้อสามคือไม่ควรจะพิมพ์ความรู้สึกที่ไม่พอใจไปเยอะนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วแชทเนี่ยมันคือวิธีการสื่อสารที่เราเอ่อมีการนัดแนะกันมีการบอกในเรื่องของข้อมูลเท่านั้น แต่ไม่ควรจะบอกความรู้สึก โดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้สึกไม่พอใจเนี่ย ถ้ามีอะไรต้องเคลียร์กันแนะนำให้เจอกันต่อหน้าแล้วคุยกันจะดีกว่า เพราะเวลาที่เราพิมพ์ไปเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกต่างๆ มันจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย วิธีการแก้แชทหนักขวาเนี่ยโค้ชยังมีอีกหลายเทคนิคเลยนะคะ ถ้าสนใจทักโค้ชได้เลยค่ะสำหรับคอร์สที่ชื่อว่าแชทดึงดูดใจชาย ถ้าสนใจทักมาเลย